สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูวิธีการต่อบลูทูธนะคะ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะคะ
ใช่ครับ
บนรถนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
ไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็แนนก็จะพามาดูการเชื่อมต่อจาก Android นะคะ ก็คือเชื่อมต่อเป็นภาพสะท้อนหน้าจอเป็น Wi-Fi เริ่มแรกเลยนะคะ เข้ามาที่เมนูนะคะ แล้วไปที่การตั้งค่านะคะ แล้วก็สังเกตว่าด้านซ้ายมีจะมีปุ่มเมนูนะคะ ไปที่ Wi-Fi นะคะ แล้วก็ไปเลือกที่ Micro นะคะแล้วก็ตอนนี้ก็คือกำลังหาอุปกรณ์จากมือถือเรา เราก็มาดูการตั้งค่าจากนี้นะคะ สมาร์ทโฟนของเราจะเป็น Android นะคะ เลือกไปที่ Smart View นะคะ จากนั้นก็ไปไปเปิด Smart View ของเราด้วยค่ะ เพื่อให้มันลิงก์กับทางอุปกรณ์นะคะแล้วก็เข้าไปที่ Car Audio เชื่อมต่อ Car Audio จากนั้นรออุปกรณ์ซิงค์เข้าหากันนะคะอ่ะเสร็จแล้วเราก็ไปที่เริ่มนะคะ จากนั้นกดตกลงที่อุปกรณ์ในรถของเรานะคะ ภาพก็กำลังลิงก์เข้ามาที่หน้าจอของของเครื่องเสียงของเรานะคะ นี่เลยนะคะ สังเกตว่าหน้าจอโทรศัพท์นะคะ กับหน้าจออุปกรณ์เครื่องเสียงของเราก็จะเป็นแบบเดียวกัน เดี๋ยวเราจะมาลองเล่น YouTube ดูนะคะ เดี๋ยวเลือกไปตรงนี้
สวยเจ๊
นะคะ
เฮ้ยเราเข้าคนไงหนึ่งที่
นี่นะคะ
ต้องจัง
ก็จะเป็นภาพสะท้อนใช้ได้ในเฉพาะของ Android เท่านั้นนะคะ
เป๊กๆยังสิได้มือไว้เจ๊กา สวยเจ๊กาเอ้ย
ก็คือประมาณนี้เลย
โอ้ ยบ่มีเงินให้ดอกซ่องประปานบ่บ้า
ค่ะ ก็คืออันนี้ก็ขออนุญาตกดออกก่อนนะคะ
บ้า
ก็คือเราสามารถปิดหน้าจอได้ กรณีที่เราวิ่งรถอยู่ในกลางคืนนะคะ เราต้องการปิดหน้าจอของเราเราเลื่อนลงได้เลยนะคะ แล้วก็แสดงหน้าจอเราปิดไปเลยนะคะ ตัวนี้ก็ได้ยินแค่เสียงอย่างเดียวภาพก็จะหายไปนะคะ วันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ